จ้า แนนเองนะคะ ก็คือเห็นเขากำลังฮิตกันเกี่ยวกับหมีโคล่ามาส ก็เลย อยากจะ มาลองเขย่ากันดู ว่า จะเป็นก้อนกลมๆหรือเปล่า แต่แนนจะไม่ได้เปิดมาดู แต่แนนจะไม่ได้เปิดให้ดูนะ ว่ามันกลมหรือไม่ เพราะว่าตอนนี้แนนอิ่มแล้ว แต่แนนชอบเขย่ามาออกกำลังกายกันเถอะค่ะ โอเค เหตุผลที่ซื้อมาสองอันก็เพราะว่า มันจะได้ไม่เมื่อยสองข้าง หมายความว่าไง เอ๊ะ ไม่ใช่ ก็หมายความว่าที่ซื้อมาสองกล่องก็เพราะว่าเวลาออกกำลังกายจะได้เท่ากันไม่เมื่อยข้างใดข้างหนึ่ง อย่างนั้นแหละที่แนนหมายถึง แล้วก็ วันนี้ตั้งใจมากเลยเดินเข้าไปเซเว่น ก็เลย บอกเขาว่าเออจะซื้อใช้สิทธิ์ แล้วทีเนี้ย มันกล่องละสิบห้าบาทใช่ไหม กลับกลายเป็นว่าซื้อในราคาเต็มยี่สิบบาท ซื้อของทุกอย่างไม่ได้ใช้สิทธิ์ทั้งๆที่ตัวเองมีสิทธิ์ เสียอารมณ์อารมณ์เสียเลยเท่ากับซื้อมากล่องละยี่สิบ ขาดทุนเลยเนี่ย เซ็งหงุดหงิด ทำให้เราเครียดเรื่องเซเว่น วี ดบุ่ม วีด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 บุ่ม คิงคองคิงคอง จะอยากกินไหมอ่ะ อยากกินหรือเปล่า หมีโคล่าหมีโคล่า น่ารักเกินไป จะพามันไประเบิดแล้ว เมื่อยละนันขอไปออกกำลังกายแค่นี้ก่อนนะ บ๊ายบาย เราจะมารีวิววันหลังว่ามันเป็นลูกกลมๆหรือเปล่า บ๊ายบาย